สวัสดีค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ เรามาเล่น Pick a Card แบบ Random กันนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคิดถึงเราไหม จินตนาการถึงเราบ้างไหม ฝันถึงเราบ้างไหม เราไปสุ่มดูพลังงานกันเลยนะคะ ถ้าคุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ น่าจะเป็นข้อความสำหรับคุณค่ะ The Wheel of Fortune Queen of Wands หกเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ ถามว่าเขาคิดถึง หรือนึกถึงหรือฝันถึงเราบ้างไหม จินตนาการถึงเราบ้างไหม แน่นอนค่ะ เขาคิดถึง คิดถึงอะไรก็ตามที่มันเคยผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องในอดีตไม่ว่าจะเป็นการที่คุณกับเขาเคยคุยกัน เคยมีการติดต่อสื่อสาร เคยมีปฏิสัมพันธ์กัน เคยกินข้าวด้วยกัน เคยไปเที่ยวด้วยกัน เคยไปจิบชากาแฟด้วยกันนะ เคยไปนั่งรถกินลมชมวิวด้วยกัน เขายังจำมันได้ดีแล้วเขาคิดถึง คิดถึง นึกถึง แล้วก็เสียใจ แล้วก็เสียดาย แล้วก็นั่งซึมเศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียว ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ภาวนาร้องขอให้มีปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือขอให้มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นให้เขากับคุณได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันยังเป็นคนที่ยังมีความรัก ยังมีความผูกพัน ยังต้องการกันและกันอยู่ ตอนนี้เวลานี้ที่คุณมาเปิดคลิปนี้ที่คุณเลื่อนมาเจอพอดีนะคะ เขาที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เฝ้าฝันถึงคุณเสมอ ไม่เคยลืมนะคะ อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นยังจำมันได้ดี และตอนนี้ถ้าคุณยังคุยกันอยู่ ยังดีลกันอยู่นะคะ เขาส่องคุณตลอด ส่องเช้า ส่องเย็น ส่องเที่ยงก่อนนอนนะคะ ก่อนอาหารหลังอาหารนะคะ หรือจะเป็นช่วงที่เขาแบบว่างๆ ไม่ได้ติดภารกิจเขามาส่องคุณตลอดนะ ส่องแล้วเครียดนะคะ บอกเลยว่าส่องแล้วเครียด ขี้หึง ขี้หวง ส่องแล้วทำอะไรไม่ได้นะ ส่องแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ แถมความคิดยังตีกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหาเรายังไงดี ใจเนี่ยอยากพุ่งมาหาเรามาก แต่พุ่งมาไม่ได้นะคะ ด้วยเหตุและปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือชีวิตที่เขาจะต้องไปแก้ไขนะคะ เขาก็เลยทำได้แค่นิ่งเงียบนะคะ แล้วก็แอบมองคุณอยู่ห่างๆ ถ้าตอนนี้คุณเขามามาหายหายนะคะ คุยกันมามาหายหาย คุยกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สามวันดี สี่วันไข้นะคะ เดินหน้าสามก้าวถอยหลังสามก้าวบอกเลยว่า เขาก็ละล้าละลัง เขาก็มีความไม่มั่นใจ กลัวจะไม่รัก กลัวเราจะไม่รักเขาเหมือนกันเนาะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากด้วย โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ